พอก็ได้ไว้ เอาไงเลิกกันเลยปะ
สวัสดีครับทุกคน
เมื่อกี้เห็นนะคุณทำอะไรคุณไม่เผือกเรื่องชาวบ้านใช่ไหมเห็นเขาทะเลาะกันหน้าห้องน้ำ
ไม่มี
โอ้โหดูไม่ออกเลยค่ะไม่มีพิรุธ
ไม่มี
ตำรวจมาแม่งโดนจับคนแรก
เขามีพิรุธเหรอ
เออมี
เขามีพิรุธเหรอ ทุกคนของผมมีพิรุธเหรอ
ไม่ต้องทำไม่เนียนมึงไม่เนียนที่เป็นคนปกติไม่เนียนนี่มึงไม่แอบรู้
จริงเหรอ
เอาเป็นว่าสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการสอดอสไตล์นะคะนี่ต้องมีท่าบอกเลย
ไหนไหนขอท่า
ทำไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
สไตล์
ไม่รู้ไม่เหมือนเดิมนั่นแหละวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทำงานที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าแต่ว่าก่อนอื่นขอยังไม่ถึงเวลาก็เลยคิดอะไรได้นิดนึงว่าเราจะไปนั่งร้านเกียวโตะอนาริกันเพราะด้าอยากกินมิลเชคในตัวใหม่เออที่มันกินขอบแก้วที่ตอนมันตอนนี้มันมีรีวิวเยอะมากเลยแต่ว่าเราขออนุญาตเขาแล้วเว้ยเฮ้ยพี่หนูอ่ะเห็นผัวหนูว่าแม่งขี้เสือกไปเสือกเรื่องชาวบ้านมาว่าหนูก็เป็นคนขี้เสือกเหมือนกัน
อ่า เอาเอาเอาไม่ไม่ไม่เขาไม่เคยเสือกเขาเขา
ตัวดีเลยมึงอ่ะนี่จะเล่าอะไรให้ฟังคือมันอ่ะเป็นคนที่เสือกเงียบๆใช่ปะคือมันจะมีเรื่องข่าวใหม่มาข่าวใหญ่มาอีไว้จะเป็นคนแคปมาให้เราเว้ยแล้วให้ได้เป็นคนแบบกระจายได้รู้โลกรู้ไงเพื่อนรู้ไงอีไว้มันจะแบบทำตัวเหมือนคนผู้บงการเข้าใจปะแต่มันเป็นคนขี้เสือกอันดับหนึ่งบอกเลยไม่เป็นอย่างเงี้ยผู้ชายนะขี้เสือกอันดับหนึ่งขี้เสือกกว่าผู้หญิงอีกแต่มันไม่แสดงออกแต่อีผู้หญิงอ่ะเป็นคนที่แสดงออกมันก็เลยต้องเสียเปรียบอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบพฤติกรรมทดสอบว่า reaction ของพี่ไทยเรานี่นะคะเวลาเห็นคนที่เขาแบบทะเลาะกันหรือว่าเขาแบบมีดราม่ามันจะเป็นยังไงอยากรู้ปะ
แล้ววันนี้บีจะทำอะไร
เราสองคนทะเลาะกันเราสองคนทะเลาะกัน
เอาจริงเหรอ
ปกติก็ทะเลาะกันอยู่แล้ว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงเฮ้ย
ยังยังครับยังยัง
ไป
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ทะเลาะอย่างนี้เหรอ
ยังยัง ยัง เออไม่ใช่ไม่ใช่อย่าใช้ความรุนแรงนั่นนั่นนั่นรู้เอาเป็นว่ามาดูคนที่นั่งอยู่ในร้านนะคะว่าเขาจะลุกขึ้นมาช่วยเขาจะลุกขึ้นมาเคลียร์ให้หรือว่าเขาจะลุกขึ้นมาโบกกระบาลว่ามึงเสียงดังกันเกินไปไม่มีมารยาทเอาเป็นว่าสนุกแน่นอนนั้นกดไลค์กด subscribe แล้วก็ถึงสี่ล้าน sub กันเร็วๆ ไปดู
เย้
วันนี้อยากกินมิลเชคแต่ขอจะแวะแกล้งคนไม่รู้ว่าจะแกล้งกันกี่คนนะลองถ่ายไว้ก่อนอยากจะรู้เหมือนกันว่าคนที่มาร้านถ้าเกิดเห็นเราเถียงกันทะเลาะกันนะเขาจะมีปฏิกิริยายังไง
ทุกคนตอนนี้ครับนี่เราจะมากินนี่เกียวโตะอินาริเออมีรู้จักร้านนี้ใช่ไหม
เออ รู้ว่าเขากินประจำ
อ่าโอเคเอางี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาได้มากินมิลเชคแล้วเดี๋ยวจะมาเช็คปฏิกิริยาของคนไทยดูว่าเขาอ่ะจะมี reaction ยังไงถ้าผมกับได้เนี่ยเถียงกันเสียงดังและเถียงกันเรื่องอะไรเถียงกันเรื่องกินมิลเชคนี่แหละ
เออ กินขอบแก้วให้ดูหน่อยร้านเนี้ยทุกคนเออ
เอ อมันพิเศษมากเพราะเมนูเนี้ยกินขอบแก้วได้
นั่นแหละจะกินขอบแก้วไงจะกัดพลาสติกหรือว่าเป็นขอบแก้วเป็นกระดาษหรือว่าขอบแก้วมาเป็นแบบขนมปังกรอบไม่รู้เดี๋ยวลองดู
อยากรู้แล้วใช่ไหม
เอาว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูกันป่ะ
มาแล้ว
ขอถ่ายรูปก่อน
น่ากินมากเลย
เห็นคนรีวิวเยอะมากเลยอ่ะกินขอบแก้วเนี้ยขอกินก่อนมันต้องกินอย่างนี้ใช่ปะ
เฮ้ยไม่ใช่
มึงอย่างเงี้ยนี่ไงหมีก็ดูดไปนี่ไงช้อนเอามาให้ตักเออมึงจะเอาไปช้อนให้มาดูดหรอบ้าแล้ว
เอ้าไม่ใช่แล้วบีนี่เขากัดกินเลยอย่างเงี้ย
มึงไม่สุภาพ
ก็มันก็กัดกินได้เลยมากัดกินอะ กัดกิน
ไม่กินแล้วไว้ไม่กินแล้วไว้
อ้าว เอาไง เอาไงจะกินไม่กิน
ไม่กิน
เอาไม่กินก็ไม่ต้องกินซื้อมาให้กินดีๆของกินอร่อยอร่อย
ก็บอกว่าขอบแก้วมันต้องมันต้องตักเอาก็ตักนี่ไงเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
บีเป็นอะไรไก่แค่เรื่องของกินเนี่ยบีจะมีปัญหาอะไรนักหนา
ก็เขาบอกว่ามันต้องตักกิน
ก็เขาบอกว่ามันใช้ปากกินได้เลย
สรุปซื้อให้เขาหรือซื้อให้ตัวเอง
ก็ซื้อมากินด้วยกันไง ทำไมต้องมีแบ่งแยกด้วยอ่ะ
พูดอย่างนี้ใช่ปะ
เออ
แต่พูดอย่างนี้ไม่ต้องมาด้วยกัน
อ่ะเอาไงเอาไงเอาไง
มองอะไรอ่ะ มีปัญหาอะไรไหมคะ ไม่เคยเห็นคนทะเลาะกันเหรอ
เอามิลเชคอะครับ soft cream อันหนึ่งครับ
ขอขอบเยอะๆสองคนสองคน โอ้ย รักหมีจังเลย
ระวังระวังหกบี
เนี่ยเขาอยากนั่งบนตักบีได้ปะ
โอ้ยบีระวังหกระวังหกอ่ะบีกินก่อนนะ
ป้อนหน่อยป้อนหน่อยอยากให้ป้อน
มือไม่มีเหรออ่า
อืม
กินขอบไหม
ไม่ขอบต้องกัดกินไม่ให้หรอขอบมันต้องกินอย่างนี้
ไม่มันตักกินนี่ไงแบบนี้ อ่า
ไม่หอมเนาะเมย์จะซื้อกระเป๋าให้เขาหน่อยนะ
กระเป๋าอะไรอีกอะ
ให้เขากดมาแล้วอะ
โอ้ยบี พอแล้วบ้างกระเป๋าอะ
ทำไมที่บียังไม่พอเลยของเล่นมึงอะ
อ้าวอ้าวอ้าวพูดดีๆนะแล้วของเล่นเขาเขาใช้ตังค์บีซื้อเหรอเงินเขาล้วนๆ
สัญญาแล้วว่าบีจะให้ของขวัญเขาแต่คริสต์มาสที่ผ่านมาเขายังไม่ได้เลย
ทำไมเขาจะไม่ให้เขาให้ไปแล้วไงลืมไปแล้วเหรอ เป็นอะไรอีกก็เขาให้ไปแล้วบีจะเอาอะไรนักหนาฮะพอบ้างบ้างรู้จักพอบ้างบ้าง
ไม่พอ เมื่อกี้มึงซื้อของเล่นไปสิบตัว
เอาแล้วไงอ่ะตังเขาป่ะแล้วเขาใช้ตังบีเขาขอตังบีเหรอ
มึงก็ตังบริษัทเหมือนกันอ่ะ
ใครเอาตังบริษัทซื้อบ้าเปล่า
เงินส่วนตัวมึงมีไม่ถึงหรอก
อ้าวอ้าวพูดจาดีนะถ้าพูดจาแบบนี้แม่งพอเหอะ
พอก็ได้ไว้ทำไมทำไม
เอาไงเอาไงบีเอาไงนั่งลงดิ ไม่นั่งก็ไม่นั่งอ่ะอยากยืนยืนเลย
พูดเราไม่เป็นพูดเอาไงเลิกกันเลยปะ
ไปเลย
พูดเองนะพี่มันบอกว่ามันจะเลิกกับหนูอ่ะมันบอกเองนะ พี่ดูดิอะมีแฟนอะพี่บอกว่าพี่จะซื้อของให้แล้วอยู่ๆมาบอกว่าไม่ให้พี่คิดยังไง พี่คิดไงเมื่อกี้พี่คิดยังไงอะ
แหม บีมาแล้ว
เป็นเด็กเสิร์ฟเหรอ
อ้าว
ทีหลังไม่ต้องเป็นแฟนเราก็ได้นะเป็นเด็กเสิร์ฟก็ได้นะ
อ้าว เอาไง
ขอกินหน่อย
จะให้เป็นแฟนหรือเป็นเด็กเสิร์ฟ
พูดจากวนตีนตั้งแต่เช้าเลยนะ อืมอร่อยวะ ยืนทำไม
เป็นอะไรก็ซื้อมาให้กินแล้วบีเป็นอะไร
ทำไมไว้พูดจาไม่ค่อยเข้าหูเลยวันเนี้ย หุยมา
ไม่ต้องเลยเขากินเองก็ได้
อันนี้ก่อนเดี๋ยวมันหมด
พูดเสียงเบาๆเลยป่ะ
มันหมดอ่ะ
โอ้โหแล้วเนี่ยมันเปื้อนแล้วเนี่ยเขาชอบกินในข้างล่างนี่ด้วยตรงขอบอ่ะ
อืมต้องซื้อสองคันมาดิมันต้องแย่งทำไมทำไมจะซื้อมาให้แล้วมันต้องมาแย่งกินด้วยอ่ะ
แล้วแบ่งกันกินไม่ได้เหรอ
ไม่กินละ
ก็เขาขอกินแค่นิดเดียวเป็นไรปะเรื่องแค่เนี้ยเรื่องแค่กินเนี่ยบีด้ามีปัญหาอะไรนักหนา
โอ้ยไว้
อ่ะเอาไงเอาไง เอาไงฮะ พี่มีปัญหาอะไรป่ะครับ
เปล่าครับเปล่า
แล้วพี่อ่านหนังสืออะไรครับ
นี่ครับภาวะผู้นำภาวะผู้นำ
พี่ด่าผมอ่ะ
เปล่าครับพี่อธิบายให้ฟังเฉยๆไงว่าพี่อ่านภาวะผู้นำนี่ไง
มีปัญหาอะไรป่ะครับ
ไม่ไม่มีเนี่ยฮะ
แต่ผมมีปัญหานะพี่
น้องมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มันกินยังไงอะมันกินยังไงอะพี่
นี่ไงครับน้องมันก็มีช้อนมีอะไรให้ไงครับ
พี่ต้องกินไหม
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ครับน้องน้องกินไปเลยครับ
ผมล้อเล่นพี่
เมื่อกี้เป็นไง
ตกใจน้องๆทะเลาะกันเฉยๆฮะตอนแรกแต่แบบอยู่ดีน้องผู้ชายหันมาถามพี่มีปัญหาเหรอ
พี่มีปัญหาอะไรป่ะครับ
ก็เลยแบบอ้าว
นี่เขาอ่านหนังสืออยู่ภาวะผู้นำเห็นไหม
ไม่ เมื่อกี้เกือบหลุดไงพี่เขาบอกว่าภาวะผู้นำเลยบอกว่าพี่ด่าผมเหรอพี่ด่าผมอ่ะ
อ้าวไม่หาเรื่องที่รู้จักเราสองคนไหมคะ
รู้จักฮะ
เฮ้ย
ตกใจตอนแรกที่น้องผู้หญิงเสียงดังปุ๊บก็หันไปมองเฮ้ยอ้าวสอดอนี่นะ
เฮ้ย
สอดอนี่นะ
เออ
นี่มีปัญหาไงมีปัญหากันไงว่ากินขอบแก้วยังไงกินขอบแก้วยังไงล้อเล่นนะ แล้วเมื่อกี้ตกใจปะ
ตกใจอะ
แล้วเมื่อกี้เมาว่าอะไร
กินยังไงไม่ต้องทะเลาะ
เรื่องแค่นี้ทำไมต้องทะเลาะกันด้วยเอาจริงๆมากชีวิตคู่แฟนอะไรอย่างเงี้ยมันทะเลาะกันเรื่องเล็กกว่านี้ก็มีอีกจามผิดจังหวะก็ยังทะเลาะเลยดังนั้นเรื่องเนี้ยปกติมากไม่พี่คิดว่าหนูทะเลาะกันยังไงเมื่อกี้
ที่เมื่อกี้ตกใจป่ะคิดว่าใครถูกใครผิดอ่ะ พูดเลยพูดเลยเราเป็นผู้ชายอกสามศอก
พี่ว่าพี่ได้เขางองแง
เออก็แค่เนี้ย
ไม่ใช่งองแงด้วย
เห็นปะ ฉะนั้นนี่คุณเป็นคนผิดเออ
ไม่ประเด็นไม่ให้อะไรกูต้องแบบทะเลาะเป็นเสียงดังไงเพราะต้องให้เขาแบบตกใจไงเพราะแบบ
ข้างหลังเขายิ้มหันมาเขินอย่างเดียวเลยอะ
จริงเหรอรู้จักเราใช่ป่ะถึงถ่ายไป
รู้ครับ
นั่นไงทุกคนรู้จักมันต้องมีแอบถ่ายอะไรไว้
โอ้ยลบเลยลบเลยได้เช็คเลยได้เช็ค
เนี่ยนิสัยคนไทยอ่ะเอาจริงๆความเผือกของคนไทยข่าวดารงดาราอะไรอย่างนี้ขนาดเพื่อนเราเรายังเผือกเรายังเผือกเลยดังนั้นต้องยอมรับแบบอกสามศอกว่าเราเป็นคนขี้เผือกขี้เผือก
ไม่ไม่แต่ผมอยากรู้ถ้าพี่เห็นแก้วเนี้ยพี่จะกินมันยังไง
ก็ถ้าเกิดเป็นพี่พี่ก็เห็นว่ามันมีช้อนเนี่ยครับช้อนเนี้ยตักกินเอา
อ๋อตักกินเอาอ่ะพี่ลอง
มันไม่ใช่เครื่องประดับนะนี่คือของกินแล้วกินได้
เฮ้ยตอนแรกดูว่าเป็นพ็อปคิดว่าแบบกินไม่ได้กินเลยนะ
กินกินได้เลยพี่
เออ ไปไง
เฮ้ย
อร่อยไหมต้องไปเปลี่ยนเมนูแล้วไปซื้อเพิ่มพี่
พอดี
ผมล้อเล่น
เมื่อกี้ถ้าเกิดถ่ายขึ้นมานี่บอกเลยว่าเป็นไวรัลอีก
ไม่ว่างพอดีถ้าเมื่อกี้มือมือว่างนี่คือหยิบโทรศัพท์มาแอบแบบแอบ
มือไม่ว่างพอดี ได้ครับขอโทษครับพี่
นั่งคุย
ขอบคุณค่ะแล้วอันนี้คือกินขอบแก้วยังไงกินให้ดูหน่อย เอาไว้เขาใช้ปากกัดว่ะ
เออเห็นปะ
แล้วกินไงเห็นไหมเนี่ยเขาใช้ช้อนตักเห็นปะ
แต่มันใช้ปากกัดก็ได้ถามน้องเขาดิปกติต้องกินขอบมันยังไง
เมื่อกี้ผมหยิบอย่างเงี้ย ตอนแรกยังไม่รู้ว่ากินยังไงก็เอาแค่เออปุ๊บ
ไป
มันก็แค่ยาก
แล้วก็เลยใช้มือหยิบทีละอัน
มือหยิบเลยอะค่อยๆกิน
เออน่ารักว่ะ
ใช่คือแต่ละคนก็มีวิธีการกินที่แบบแตกต่างกันไปอันนี้คืออร่อยไหมครับ
อร่อยครับผม
อร่อยเออนี่ทุกคนก็อย่าลืมมาชิมนี่ครับเมนูนี้มิลเชคอ่า นี่เลยครับน่ากินมากสำหรับคนที่ชอบชาเขียวมัทฉะมิลเชคเออมัทฉะมิลเชคก็แบบจะหอมชาเขียวมากๆอืมแล้วดูนี่ครับคือขอบมันอร่อยมากทุกคนมันกินขอบได้นี่นี่แล้วก็แบบมาตักข้างบน อือเป็นและนี่ครับ dark choc cookie milkshake
อันนี้มีมาขอบขอบเหมือนกันกินขอบให้ดูหน่อยกินอย่างนี้
ไม่กินแก้วพลาสติกไปด้วยเลยอ่ะ
แก้วมันกินไม่ได้ให้เป็นแก้วกระดาษกินได้ก็ได้นะ รักโลกหรือโลกไม่รักเราโลกไม่รักเราอืมยั่วมากเลยค่ะแม่ อืม นี่แก้วนี้นะคะบอกเลยว่าขอกินขอบแก้วก่อนโมจิชะมิลเชคจะตักก็ได้ตักขึ้นมาก่อนช็อกโกแลตเขานี่แบบว่าเด็ดมากแอลมอนด์จุกจุก อืม หอมมากใครที่แบบชอบชานะกลิ่นชาขึ้นจมูกนะอย่างนี้เลยอีกอันนึงนะคะ Black Milk Tea Milkshake ยั่วเยยั่วเยกินยั่วยั่วเนี่ยถ่ายรูปออกมาหน่อยว่าคุณกินท่าไหนอ่ะแล้วสำหรับเราแก้วนี้บอกเลยว่ามาด้วยกันกินสองคนกินอย่างนี้ก็ได้ ก็นี่แหละสิ่งที่เราเถียงกันมาทั้งหมดว่ากินยังไงจริงๆมันต้องกินได้ทุกแบบเราจริงๆมันอยู่ที่คุณจะกินจะตีลังกากินหรือจะขึ้นลิฟต์กินหรือจะขึ้นบันไดเลื่อนกินหรือจะนอนกินอะไรกินไปเถอะความสุขอยู่ที่การกินกินให้ของที่มันอร่อยเราก็มีความสุขแค่นั้นแหละ
รู้เปล่าว่าแก้วเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเอง
ใช่
เออทุกคนก็อย่าลืมมาแวะกินนะครับที่โตเกียวอินาริ
นี่เราอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น จี นะมาทำงานแถวนี้ก็เลยได้แวะมานะคะวันนี้เราก็หาคำตอบของคนขี้เผือกกันได้แล้วนะคะว่ามันเป็นยังไงนี่เราทำให้ดูแล้วว่ามันไม่ใช่แค่แบบคุณไปบอกว่าคนนั้นเผือกคนนี้เผือกจริงๆแล้วคนเราทุกคนมีจิตวิญญาณและต่อมเผือกในตัวทุกคนนี่ขนาดทะเลาะกันนิดเดียวนะเอาจริงๆสมัยที่เราดราม่าปีใหม่ไปไงถ่ายในเซเว่นเอาไปลงในด่าในทวิตเตอร์คลิปหน้าเราทำอะไรนะคะก็อย่าลืมนะคะกด subscribe กระดิ่งแล้ว ก็ติดตามนะคะ
กดแชร์คลิปนี้ไปแชร์ไปให้เพื่อนที่เผือกของคุณ
แท็กเพื่อนที่ขี้เผือกแท็กผัวที่ขี้เผือกแท็กเมียที่ขี้เผือกของพวกคุณนะคะมาดูคลิปนี้กันบอกเลยว่าโอ้โหอาจจะกระตุกต่อมเผือกพวกคุณได้เหมือนกันดังนั้นคลิปนี้เราไปแล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยแล้วก็อย่าลืม go to สี่ล้าน subscribe ไปด้วยกันบ๊ายบาย
Burning the bridge that keeps us.